โลกในยุคแรกอาจเป็นสีม่วงไม่ใช่สีเขียว มีทฤษฎีที่กล่าวว่าจุลินทรีย์ในสมัยโบราณ ที่อาศัยโมเลกุลอื่นที่ไม่ใช่คลอโรฟิลล์ในการดูดซับแสง ซึ่งโมเลกุลเหล่านี้น่าจะทำให้สิ่งมีชีวิตต่างๆมีสีม่วง นักวิทยาศาสตร์ค่อนข้างมั่นใจว่าโลกของเราเคยมีดวงจันทร์2ดวง ซึ่งอีกดวงนั้นมีขนาดเล็กมาก โดยมีเส้นผ่านศูนย์กลางไม่เกิน 1,207 กิโลเมตร แต่น่าเสียดายที่มันพุ่งชนกับดวงจันทร์อีกดวง ซึ่งตอนนี้กลายมาเป็นดวงจันทร์ดวงเดียวของโลกนั่นเอง เมื่อไม่นานมานี้มีวัตถุหนึ่งที่มาโคจรรอบโลกของเรา มันเป็นดวงจันทร์จิ๋วชั่วคราวที่เรียกว่า 2020 CD3 มันคือหินอวกาศขนาดเล็กที่มีขนาดไม่เกิน 1 เมตร และถูกดึงเข้าสู่วงจรของเรามากกว่า 1 ปีมาแล้ว นักดาราศาสตร์เชื่อว่าดวงจันทร์จิ๋วดวงนี้ ออกจากวงโคจรของโลกไปในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ฝุ่นอวกาศปริมาณ 60-100 ตันจะลอยตกลงมาที่พื้นผิวโลกของเราทุกวัน อนุภาคของจักรวาลเล็กๆเหล่านี้ ส่วนใหญ่ถูกปล่อยออกมาจากดาวหาง ซึ่งปกติแล้วเกิดมาจากฝุ่นและน้ำแข็ง และเมื่อดวงอาทิตย์เปลี่ยนน้ำแข็งให้กลายเป็นไอ ละอองฝุ่นที่เหลือจึงตกลงมายังโลก ถ้าคุณมองมายังโลกจากอวกาศ คุณจะเห็นมันเป็นสีน้ำทะเลเนื่องจากพื้นผิวเกือบ 70% ของโลก ถูกปกคลุมด้วยน้ำที่มีความลึกเฉลี่ย 4,270 เมตร และถ้าคุณรวมน้ำทั้งหมดมารวมให้เป็นทรงกลม มันจะมีเส้นผ่านศูนย์กลางเพียง 1,400 กิโลเมตร ซึ่งเกือบจะเล็กกว่ารัฐเท็กซัสด้วยซ้ำ และปริมาณน้ำรวมทั้งหมดในทะเลมหาสมุทรแม่น้ำทะเลสาบธารน้ำแข็งน้ำใต้ดินและแม้แต่ละอองน้ำเล็กๆในชั้นบรรยากาศแล้ว อากาศทั้งหมดของโลกใช่แล้วที่มีอยู่ 5,140 ล้านล้านตัน จะทำให้โลกมีขนาดใหญ่ขึ้นเล็กน้อย อย่างไรก็ตามยิ่งมันอยู่ห่างจากพื้นผิวโลกมากเท่าไหร่ บรรยากาศก็ยิ่งมีความหนาแน่นน้อยลง นั่นเป็นสาเหตุที่อากาศครึ่งหนึ่งของโลกอยู่ในระยะแค่ 5 กิโลเมตรแรกเหนือพื้นผิวโลกเท่านั้น ทุกๆ 200 000 300 000 ปีโลกของเราจะมีการสลับขั้วแม่เหล็ก กระบวนการนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแบบทันทีทันใด มันอาจกินเวลาได้หลายร้อยหรือหลายพันปี เราอาศัยอยู่ในดวงอาทิตย์ เนื่องจากชั้นบรรยากาศของมันทอดยาวไปไกล จากพื้นผิวของมันมากแม้โลกจะอยู่ห่างออกมาถึง 150 ล้านกิโลเมตรก็ตาม แต่ก็ยังอยู่ไม่ไกลเกินชั้นบรรยากาศของดวงอาทิตย์ แสงเหนือเกิดจากอานุภาพที่มีประจุไฟฟ้าจากดวงอาทิตย์ ถูกสนามแม่เหล็กของโลกจับไว้แล้วปะทะกับชั้นบรรยากาศส่วนบนที่อยู่ใกล้กับขั้วโลก อ่าวฮัดสันของแคนาดาเกิดจากความผิดปกติของแรงโน้มถ่วง ซึ่งในบริเวณนี้มีแรงโน้มถ่วงต่ำกว่าที่อื่นๆบนโลก หากคุณยืนอยู่ที่บริเวณเส้นศูนย์สูตร คุณจะมีน้ำหนักน้อยกว่าเวลายืนอยู่ที่ขั้วใดขั้วหนึ่งของโลก ดาวอังคารมีปริมาตรเท่ากับ 15% ของโลก และมีมวลน้อยกว่า 10% ของโลก แต่ทั้งคู่กลับมีมวลของพื้นดินเกือบเท่ากัน นั่นเป็นเพราะประมาณ2 ใน 3 ของพื้นผิวโลกของเราถูกปกคลุมไปด้วยน้ำ น้ำในมหาสมุทรแปซิฟิก มีปริมาณมากกว่าครึ่งของปริมาณน้ำที่อยู่อย่างเป็นอิสระของโลก มันยังเป็นมหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุด เราสามารถนำทวีปทั้งหมดบนโลกเข้าไปอยู่ในพื้นที่ของมันได้เลย โลกของเราค่อยๆชะลอความเร็วในการหมุนรอบตัวเองลง มันเกิดขึ้นอย่างช้าๆเพียงแค่ 17 มิลลิวินาทีต่อ 100 ปีเท่านั้น และนี่จะทำให้วันของเรายาวนานขึ้นอีก แค่ 140 ล้านปีหลังจากนี้1วันบนโลกจะนานเท่ากับ 25 ชั่วโมง